เอานี่มันที่ทำงานนะเนี่ย จะมาอยู่อะไรกันตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอา โอ้นี่ผลของการเช็ดมือไปมั่วทั่วครับผึ้งมา ทำงานครับนั่นเขาจะโดนเขาจะตอมไหมเนี่ย มันมีกลิ่นอยู่ไง <laughs> มาอยู่อะไรกันตรงนี้ หลังบ้านตั้งให้อยู่ไม่ค่อยอยากจะอยู่กัน มันก็ตอมมือผมนี่แหละ เพราะว่าผมทาครีมล่อผึ้งอยู่ไง ผมก็มองไม่เห็นแล้วว่ามันตั้งเหลมันเหลไว้ที่ไหนอะนะ แต่ตรงนี้มัน <laughs> ที่เก็บเครื่องมือผม เดี๋ยวนั่นเครื่องไม้เครื่องมืออยู่เต็มไปหมด อยากจะมาอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วเอาไงอ่ะ ขออนุญาตเจ้าของยังเนี่ย เนี่ยแหละครับ อันนี้มันเป็นครีมล่อผึ้งเนี่ย ผมใช้เสร็จผมก็เช็ดไปเรื่อยแหละครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือทุกชนิดเนี่ย มันก็เวลาผมใช้มันก็จะมีกลิ่นของครีมล่อผึ้งอยู่ เพราะทำเสร็จเอ้า เจาะรูเจาะรางสว่านมีหมดแหละครับ มันมีหมดจริงๆตรงเนี้ย แล้วอิทธิฤทธิ์ของมันก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ <laughs> มาจนได้ เนี่ยมือมันยังตอมเลยครับ อันนี้มือผมเปื้อนอยู่แล้วนะ เปื้อนครีม สรุปไม่หนีครับ ไม่หนี ผมก็เสื้อไม่ได้ใส่นะตัวแดงๆมาเลยเนี่ย กำลังทาครีมล่อผึ้งอยู่ไง ตกใจ <laughs> โอ้ยมาแล้วกันเยอะแยะปานนี้ คือแถวนี้มันมีกลิ่นแน่นอน เพราะเครื่องมือค้อนสกรู เครื่องเป่าลมเหล็กทุกชนิดมีกลิ่นผมมีกลิ่นของ ครีมล่อผึ้งแน่นอนครับ เพราะว่าทาแล้วเสร็จแล้วเวลายิง เนี่ยครับเครื่องมือผมก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันจะมีกลิ่นของ ครีมล่อผึ้งโพรง อย่างไงมันเนี่ยฮะทาถ้ามันมีผึ้งโพรงมีผึ้งอะไรอยู่เดี๋ยวมันก็มาครับผม อย่าไปคิดเยอะครับ มันเป็นครีมมันเป็นครีมเงี้ยนะมันเป็นครีมอย่างเงี้ยมันเลยง่ายต่อการทาเนี่ยทาเสร็จผมก็เนี่ยอย่างเงี้ย ทาเสร็จผมเงี้ย ไม่เช็ดตูดก็เช็ดตามนี้แหละครับ <laughs> อย่างเงี้ย ทาไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เช็ดไปเรื่อยอย่างเงี้ย เพราะว่าหรือไม่ก็เช็ดผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วอยู่ไหนไม่รู้ นะ2-3 วันเองครับ ซึ่ง ก็คือถ้าใช้ครีมล่อผึ้งเนี่ยมันจบ ตรงที่ว่าไข่ผึ้งก็ไม่ต้องใช้ฟีโรโมนก็ไม่ต้องใช้ตัดออกไปเลยไง ฮะ เป็นครีมล่อผึ้ง ครับถ้ามันมีผึ้งเดี๋ยวมันมาครับแป๊บเดียว เต็มไปหมดเนี่ยเต็ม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 เข้าไปไหนแล้วใส่เข้าไปใต้นี่ไง เข้าไปมันไม่ได้ไปไหนแล้วครับมันอยู่ใต้นี้ เนี่ยนะ ที่เก็บเครื่องมือจริงๆนะครับเนี่ย เพราะนั้นเครื่องมือทุกชิ้นเนี่ยมีกลิ่นของนางพญาแน่นอน <laughs> ก็ทำเสร็จก็คว้าไปปาด แอบแอบเสร็จแล้ววางครับ บ่อยๆเข้ามันคงจะ ประมาณนี้เลยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวรู้กันอยู่ไม่อยู่